บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับ รอ คุณนะผู้ใด หรือว่าสบายดีทุกท่าน FC
เฮ้ย ถึงดินเก่าแล้วนี่ พี่บ่าวถึงคันนาแล้วนี่ ของผมนี่ ลึกแล้วนะนี่
เหรอ
นี่เห็นไหมนี่ ถึงแล้วนี่
50 เซนนะ
แสดงว่าไม่สุด เพราะว่าถึงแล้ว
อ้าว เสียมผมไปแล้ว ผมไม่อยากจับเลยเสียมเหล็กเนี่ย
โอ้ พี่บ่าวเห็นแต่ดาก พี่บ่าวถ่ายดากตัวเองบ่ โอ้ หกไลแรงดี อย่านะ หกไลเสียมผม ผมเพิ่งจะไปเจียมานะ
โอ้ ไม่จำเป็น อยู่ที่ฝีมือคน ไม่เกี่ยวกับเสียม
เฮ้ย หมามันจะโดนหัวหมาหรือเปล่านะ
เออ
นี่ถึงดินเก่าแล้วเนี่ยพี่อ๋อ
เออ พอแล้ว
พอใช่ไหมเนี่ย ของผมถึงดินเก่าแล้วนะท่านผู้ชม
หลุมใหญ่นะ ว่าถามใหญ่หน่อย
เพื่อขยับบ่
เออ
เดี๋ยวเอาเสียมมือมาแต่งขอบมัน ผีบ่าวบอกว่าหลุมใหญ่ๆ โอ้โหไร เดี๋ยวผมจะขยายหลุมก่อน ขยายหลุมพี่น้อง ขยายหลุม
เอ้ย เออ
ขยายหลุมก่อน
อ๋อ ไม่น่าเลย
ไม่น่าเลย หลงรักสาวบางโพ
ไหนอะ ไหนที่ขุดอะเจ้า
เออ เอาเลยกลาง จากกลางอะ
สุดยอดท่านผู้ชม ผมขุดโดนกอง ต้นฟางที่เราถมไปแล้วนะท่านผู้ชม ไม่รู้มันลึกแค่ไหน ดูแต่ว่า มันไปโดนดินเก่าแล้ว
เออ
ยังไงพี่เบา
เออ
ไหวเปล่า
ไปอยู่
ลากนะ
มาไปมาไป ไป
สวัสดีครับตอนนี้โมโหยมาเลย
ไปเลย
นะทุกคน ก็ออกมาดูนะฮะการขุดของทีมงานเรานะครับคนละหลุมนะฮะ ใครเสร็จก็จบนะฮะ ตอนนี้ก็ จะเสร็จแล้วนะครับ พี่บ่าวเนี่ยจะเสร็จแล้วตอนนี้
ค่อย
คนจะเสร็จแล้วตอนนี้แอร์แล่แล้วนะพี่น้อง นู่นนะทางนู้นก็จะเป็นนะครับโกโกไลท์นะแล้วก็ใน
เออไป
การขุด
เดี๋ยวลุงพักก่อน
ลุงพักก่อนลุงพักก่อนอ้าวบ่าวเอิร์ธหลุมสุดท้ายนะฮะคนละหลุมพอดีนะครับทุกคน คนละหนึ่งพอดี
นะพี่เบา
ลูกพี่บอก ร้าน
เอ้ยโกยโกยเห็นไหมโกยมาเอิร์ธ
คนไหนอะ
โกยมาข้างในตัวบ้านเรา
ก่อนขุดเห็น
อย่าโกยออกไปนอกบ้านโกยเข้ามาในตัวบ้านนี่ ของดีไหลเข้ามา เออ
ใช่ใช่
กึ่งกลางกึ่งกลางกึ่งกลาง กึ่งกลางกึ่งกลาง
เกียร์
เออ
เกียร์ซ้ายเข้ากอง
พยายามโกยมาทางนี้นี่ตัวบ้านนี่ เออ
สุดยอดเลย
เดี๋ยวลุงบ่าวจะโกยตัวเองเข้าร่มก่อน
ใช่ผมก็ว่าเหมือนกันแล้วนะ โกยเหมือนกันนะ
ลุงบ่าวโกยทะโยมแล้วตอนนี้
โกยทะโยม
ก่อนค่อยเป็นค่อยไป
โอ้ยเธอโยม
โอเคครับ
ปอไอ้มาโอ้ย
จำได้ว่าแบบที่บ้านลุงอ่ะตอน ทำเป็นสี่เหลี่ยมรอบ
โอ้ มันลองบ่อยมาก ขอโทษนะ มันเป็นตัวเองมา ไม่ตั้งใจนะ เดี๋ยวเคลียร์เอาจากปากหลุมนั้น เคลียร์เอาจากปากหลุมนั้นดีนะ ยังอยู่ใกล้ปากหลุมมาก โอ้ FC สุดยอดเลย ใกล้แล้ว คนใกล้ คนใกล้ตายเลย <coughs> ทำหลุมกว้างนะ เพราะว่าฐานเสามันใหญ่หน่อย ทำหลุมกว้างหน่อย จะได้โยกอะไรได้ <coughs>
มาลุย
เอ้ย น้ำเลย น้ำเจ๊ วันนี้คุณรู้แล้ว พรุ่งนี้เทลิ้น
จังได๋ก็แล้ว
คนแล้วบ่ กลับบ่ ไปไหนอะ
เก็บของไว้นี่ก่อน
เหรอ ผู้เมียคนเชื่อใจไม่ได้ เดี๋ยวกลับปุ๊บเลย เหรอ
ผมไม่ใช่เจ้า
เหรอ จะค่อยบ่ เฮ้ย ค่อยกลับแล้ว ค่อยเวลากลับ กลับแล้วค่อย เร่งหน่อย เร่งหน่อย
ครับ ครับ ครับ
โอเคครับผม รอครับ รอสวัสดีครับ